ลุงถ้าเราจะเจาะดูหัวได้ไหม
ได้แต่เราเห็นมันจะมีหรือยังมันจะเริ่มมีนิดๆคงจะไม่ใหญ่หรอกมั้ง
เอาลุงลองเจาะดูสิ เอาลุงงั้นเจาะสักหน่อยได้ไหมแต่อย่าให้ไปโดนแล้วเรา
แต่ทีนี้มัน
ก็กลบดินให้เขา อ่ะเดี๋ยวลองเจาะดูสักหน่อย โอ้ดินนี่ขุดง่ายเลยเห็นหัวแล้วลุง
นี่นะ นี่นะเห็นไหมเริ่มเลย
อุ้ยนี่หัวมาแล้วนี่สี่หัว
นี่หัวน้อยๆเลย
เอาขุดลงไปเจอสองหัวแล้ว
นี่
มีอีกไหม
มันก็มี นี่ก็นู่น
โอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวแล้วเนี่ย นี่หัวแล้วเนี่ย
เอา เอ๊ะพอได้แล้วมั้งลุงกลัวมันจะไปกระทบเยอะพอไหม นี่เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว <laughs> โอ้นั่นก็มี
นี่ก็นี่หัวแล้วเนี่ย นี่ พอข้างนู้นมันก็ต้องมีอีก
ใช่ เอารู้สึกยังไงลุงเห็นหัวอย่างนี้แล้วถูกใจไหม
ก็ เห็นใจแล้ว
ภูมิใจเนาะ ถ้าเกิดว่าจากเดิมนี่ที่ใส่ขี้ไก่มันจะได้อย่างนี้ไหมลุง
ไม่รู้ต้องไปดูแปลงนู้น
อ๋อ
แปลง ลองไปดูไหมล่ะแปลงนู้น
ค่ะเอาโอเค
แต่ฉีดยาตัวนี้นะเนี่ย
โอเคโอเค
แล้วจะฉีดยาตัวนี้เหมือนกันหมด แล้วนู้นก็มาฉีดยาตัวนี้เหมือนกันหมด
ค่ะไป